กลับมาแล้วครับขบวน 418 นะฮะ วันนี้ขากลับก็ช้าอยู่ 6 นาทีเองนะฮะวันนี้ได้นะตอม 4201 นะฮะ ทำขบวนมานะครับ เมื่อวานก็จะเอาคันนี้นะครับมาแต่ว่า ทำ415นะแต่ว่า คือพังนะฮะยังซ่อมไม่เสร็จนะฮะเลยได้เอาคุณปู่มาแทนนะเมื่อวานนะ <laughs> เลยช้าบานเลยนะเมื่อวานนะปู่นะ วันนี้ 432 ก็ วิ่งขอนแก่นแค่โคราชนะฮะ ไม่วิ่งไปถึงแก่งคอยนะฮะ432นะ โอ้เสียงฟินเลยนะฮะคันนี้เพราะว่าเครื่องเดิมนะ โอ้ ไม่เหมือนวิ่งช้าๆนะ <laughs> วิ่งไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะ